นักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องประเภทของแผนผังความคิดนะคะ ประเภทแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือแผนผังความคิดแบบขั้นบันไดค่ะ ซึ่งลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเหมือนบันไดนะคะ ที่เราเห็นกันทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งแผนผังความคิดแบบขั้นบันไดก็จะเหมาะสำหรับการจัดลำดับข้อมูลที่มีลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจน โดยนะคะเราจะเริ่มเขียนจากขั้นตอนแรกนะคะ อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็จำนวนขั้นก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเหมือนขั้นบันไดนะคะ ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเป็นการวิเคราะห์ขั้นตอน การเลี้ยงสัตว์เพื่ออาชีพนะคะ เมื่อเราอ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็นำมาเขียนเป็นแผนผังความคิดแบบขั้นบันได นะคะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าสำรวจความต้องการของผู้เลี้ยง ขั้นตอนที่ 2 ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่เลี้ยง ขั้นตอนที่ 3 วางแผนการเลี้ยง ขั้นตอนที่ 4 เตรียมสถานที่อุปกรณ์และเครื่องมือในการเลี้ยงสัตว์ ขั้นตอนที่ 5 เตรียม พันธุ์สัตว์ และขั้นตอนที่ 6 นะคะ เลี้ยงและดูแลสัตว์ นะคะ ซึ่งถ้ามีจำนวนขั้นตอนมากกว่านี้นะคะ เราก็สามารถเขียนเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะคะเรามาลองฝึกทำกันนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเขียนแผนผังความคิดแบบขั้นบันได เพื่อแสดงขั้นตอนการทำโครงงานค่ะ เขาให้ข้อมูลมาว่า โครงงานคือการศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติในเรื่องที่ผู้เรียนสนใจ สงสัยและต้องการหาคำตอบ โครงงานเป็นแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่โครงงานทดลอง โครงงานสำรวจ โครงงานประดิษฐ์ โครงงานคิดทฤษฎี ซึ่งมีขั้นตอนเหมือนกัน โดยเริ่มจากการคิดและเลือกหัวข้อที่ต้องการศึกษา วางแผน การทำโครงงานอย่างเป็นระบบ ควรเขียนเค้าโครงของ เรื่องออกมาให้ชัดเจน จากนั้นดำเนินการตามแผนที่วางไว้ และเขียนรายงานเกี่ยวกับการทำโครงงานนี้ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจถึงแนวคิดการดำเนินการ ตลอดจนผลของโครงงานข้อสรุป และข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สุดท้ายนำเสนอผลงาน ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ เช่น การจัดนิทรรศการ การสาธิต การบรรยายเป็นต้น โจทย์นะคะเขาให้เราเขียนขั้นตอนการทำโครงงานนะคะ จะเห็นว่าในส่วนนี้นะคะ เขาจะมีการพูดถึงความหมายของโครงงาน เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดออกไป นะคะ ประเภทของโครงงานเขาก็ไม่ได้ให้เราเขียนแผนผังความคิดขั้นบันไดเป็นประเภทของโครงงานนะคะ เรา ก็ตัดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนการทำโครงงานจะปรากฏอยู่ในส่วนนี้ค่ะ นี่ นะคะ โดย 1นะคะ เริ่ม จากการคิดและเลือกหัวข้อที่ต้องการศึกษา เห็นไหมคะ จากนั้น 2 วางแผนการทำโครงงานอย่างเป็นระบบ ควรเขียนเค้าโครงของเรื่องออกมาให้ชัดเจน อันนี้ก็เป็นส่วนขยายนะคะ ต่อมา 3 ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ค่ะ 3 ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ เราควรที่จะขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะได้เห็นว่า แผนผังความคิดแบบขั้นบันไดของเราเนี่ยจะมีขั้นบันไดทั้งหมดกี่ขั้นนะคะ ต่อมานะคะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ต่อไป 4 เขียนรายงานเกี่ยวกับการทำโครงงานนี้นะคะ แล้วก็นะคะ 5 อะไรคะ 5 ก็คือขั้นตอนการนำเสนอนะคะ เวลาเราเขียนแผนผังความคิดเราจะนำมาเฉพาะใจความสำคัญของข้อความนั้นๆนะคะ ส่วนที่เป็นส่วนขยายเราก็ตัดออกไป จากนั้นเราก็มาวาดขั้นบันไดของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อได้แล้วนะคะเราก็นำมาเขียนเลยค่ะ 1 นะคะ การคิดและเลือกหัวข้อค่ะ 2. วางแผนการทำโครงงานอย่างเป็นระบบ 3. ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ 4. เขียนรายงานเกี่ยวกับการทำโครงงานนี้ และ 5 ค่ะนำเสนอผลงาน เรียบร้อยนะคะ แผนผังความคิดแบบขั้นบันไดเพื่อแสดงขั้นตอนการทำโครงงานเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับแผนผังชนิดแรกนี้นะคะ